ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับไหว้พระ 1,000 วัดนะครับ วันนี้ผมพาท่านมาถึงวัดที่ลำดับที่ 70 แล้วนะครับเนาะ ทั้งหมดเป้าหมาย 1,000 วัดนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมมาได้ยังมาถึง100เลยนะครับ เป็นวัดลำดับที่ 70 นะฮะผมยังอยู่ที่จังหวัดพะเยานะครับ บริเวณรอบชุมชนรอบกว้านพะเยานะฮะซึ่งผมได้ ขอพาท่านไปไหว้พระนะครับ ที่ชุมชนรอบกว้านพะเยานะฮะแต่ว่าวัดที่ผมจะพาไปนี่เป็นวัดที่มีอายุ 100 ปีขึ้นไปทุกวัดเลยนะครับ นะฮะสำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นอีกวัดหนึ่งนะฮะอยู่เป็นชุมชนรอบกว้านพะเยาที่ตำบลสันป่าม่วงนะครับ วัดนี้คือวัดสันป่าม่วงครับผม วัดสันป่าม่วงก็เป็นอีกวัดหนึ่งนะครับ ที่เป็นศูนย์รวมจิตใจ ของพี่น้องชุมชนที่นี่นะครับ ก็ มีศิลปะมีความงดงาม มากทีเดียวนะครับสำหรับวัดนี้นะครับ ก็ประวัติและความเป็นมาเป็นอย่างไรนะครับไหว้พระ 1,000 วัดวันนี้ผมพาท่านมาถึงวัดลำดับที่ 70 แล้วครับเอาไปไหว้พระที่วัดสันป่าม่วงตำบลสันป่าม่วงอำเภอเมืองพะเยาดีกว่าครับ วัดสันป่าม่วงนี่สร้างขึ้นมาเมื่อปี พ.ศ. 2415 นะครับ รวมอายุของวัดก็ 147 ปี พื้นที่บริเวณนี้เดิมจะมีต้นมะม่วง เรียงรายนะครับจำนวน 7 ต้น ขึ้นเรียงรายไปตามถนนที่จะไปทางวัดอนาลโย ก็มีคนเล่าให้ฟังว่านายวันนะครับบอกว่านามสกุลอย่างนะครับ ได้มาจากบ้าน ทุ่งบอแป้นนะครับอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปาง ก็ได้มาชักชวนญาติๆเพื่อนๆพี่น้องนะครับอพยพ เข้ามาตั้งถิ่นฐาน และก็พากันสร้างวัดขึ้นที่นี้ตั้งชื่อว่าเดิมชื่อว่าวัดอัมพวันนะครับ ซึ่งเขาแปลว่า มะม่วงนั่นเองนะครับ ต่อมาพระอภิวงศ์เปิ่นก็มาจาก ตุงพริกนะครับอำเภอดอกคำใต้ ท่านก็มาเป็นเจ้าอาวาสนะครับ จึงได้เปลี่ยนชื่อวัดจากวัด อัมพวันเป็นวัดชัยมงคลนะครับ แล้วก็ต่อมาก็จึงเปลี่ยนชื่อ วัดไปตามชื่อของหมู่บ้านนะครับ นั่นก็คือ วัดสันป่าม่วงมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ สิ่งสำคัญที่อยู่ในบริเวณวัดนะครับ ก็ได้แก่ พระเจ้าสะเดาะเคราะห์นะครับ ก็มีอายุมากกว่าอายุของการสร้างวัด ก็คือมีอายุถึง 147 ปี ประดิษฐานอยู่ในโบสถ์นะครับ เป็นที่เคารพกราบไหว้ ประชาชนศรัทธาเชื่อว่าไผไหว้แล้วก็จะให้ พ้นเคราะห์พ้นนามนะครับ ต่อมาที่ท่านเห็นนี่ก็เป็นไม้แกะสลักนะครับเป็นของโบราณที่มีมานานพร้อมกับการสร้างวัดเลยทีเดียว มีการแกะสลักลวดลาย เป็นไม้แผ่นแผ่นเดียวนะครับกว้าง เมตรสูง2 เมตรนะครับก็ตั้งอยู่ในโบสถ์หน้าพระประธานที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ และ แหมอันหนึ่งนะครับที่สำคัญก็คือรูปปูนปั้นพระอุปคุตนะครับที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้นะครับ แต่ว่าขณะนี้กำลังดำเนินการก่อสร้างคาดว่าจะแล้วเสร็จนะครับ ประมาณเดือนธันวาคม 2562 คือปลายปีนี้นะฮะ ก็เพิ่งก็บอกว่าใช้งบประมาณในการสร้างทั้งหมดอยู่7 ล้านบาทครับ เป็นยังไงบ้างครับท่านครับวัดลำดับที่70นะครับวัดสันป่าม่วงนะฮะ วัดลำดับที่80นะครับต่อไปนี่นะครับก็จะเป็นวัดที่อยู่ติดๆกับ วัดสันป่าม่วงนี่แหละครับนั่นก็คือวัดสันปุเลยนั่นเองนะครับ ครับสำหรับรายการไหว้พระ 1,000 วัดนะครับเพื่อทำขึ้นมาเพื่อที่จะแนะนำพุทธสถานนะครับ วัฒนธรรมประเพณีของพระพุทธศาสนานะฮะเพื่อให้ท่านได้เยี่ยมชมวิถีชีวิตและก็ วัดวาอารามทางภาคเหนือตอนบนนะครับ ทางล้านนานี่นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับพระไหว้พระ1,000 วัดลำดับที่70นะครับวัดสันป่าม่วงนะฮะก็คงกับท่านเพียงแต่อีกก่อนนะครับอย่าลืมไปไหว้พระลำดับที่80นะครับวัดสันเปลือยกับผมนะครับ